เปิดทรงผมใหม่มาร์กี้ ราศรีบอกเลยน้อยคนที่ตัดแล้วรอดแบบแม่ เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ที่สวยแซ่บมาตลอดอย่าง มาร์กี้ ราศรี บาเลนซิเอกา จิราธิวัฒน์ คุณแม่ของน้องมีก้าน้องมีย่าและเป็นภรรยาของป๊อกภัสสรกรจิราธิวัฒน์ โดยเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวสุดจะอบอุ่นของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล และเราจะเห็นว่าแม่มากกี้นั้นสวยเป๊ะไร้ที่ติมากๆ ไม่ว่าจะมาลุคไหนก็เข้ากับแม่สุดๆ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมผมทรงใหม่ของแม่ที่เรารวบรวมมาให้ได้ชมกันแล้วที่แม่โพสต์ไว้ในอินสตาแกรม มาร์กี้ ราศรีบอกเลยค่ะว่าผมทรงนี้ทำสาวๆหลายคนที่อยากตัดแต่ไม่กล้าตัดเพราะกลัวไม่เข้ากับตัวเอง แต่สำหรับแม่แล้วคือรอดมากจ้าแถมเหมาะกับแม่มากๆด้วยสาวๆเห็นแล้วต้องอิจฉาและเข้ามาชมกันไม่ขาดสายเลย